ทุกคนก็ต้องใฝ่ฝันนะฮะอยากจะขับ Porsche
ฝังใจตั้งแต่เด็กว่าอยากได้ body แบบนี้อยู่แล้ว
Unique เอกลักษณ์ โดดเด่นไม่เหมือนใคร
จำความได้เลยครับ เป็นรถคันแรกที่นั่งครับนั่งออกมาจากโรงพยาบาลครับ ไม่รักเท่าครอบครัวแต่ก็ยังรักมากๆอยู่ดีครับ
รู้สึกว่ารถที่ใช้ test เนี่ยได้เติมน้ำมันตัว เก้าสิบเจ็ด ของตัวบางจากเนี่ยรู้สึกว่าอัตราเร่งจะดีมาก และผมสัมผัสได้ว่ามันเร็ว
กดคันเร่งเนี่ยรู้สึกว่ามัน smooth ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ เก้าสิบเจ็ด อาจจะมีการสะดุดจังหวะเดินคันเร่งมั่นใจขึ้นครับ เหมือนกับว่าเวลาเราแบบทานของดีๆเข้าเข้าร่างกายเราก็เติมของดีๆให้รถเรา
ผมเติมบางจากอยู่แล้วนะครับ เก้าสิบเจ็ด ผมใส่น้ำมัน เก้าสิบเจ็ด ไปเนี่ยเต็มถัง คือเรามั่นใจว่าเครื่องยนต์เราจะสะอาด เพราะเรามั่นใจน้ำมันที่มีค่าออกเทนสูง ทุกครั้งที่ผมขับผมไม่เคยมีปัญหากับเครื่องยนต์
ปกติเติมเป็นประจำอยู่แล้วเอ่อเลือกที่ออกเทนดีครับลื่นรู้สึกว่ารถมันได้วิ่งเต็มที่ที่มันที่มันสร้างมาอย่างเงี้ยครับมั่นใจว่ามันจะช่วยถนอมแล้วก็ยืดอายุการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งแรงและปกป้องครับ
ภูมิใจว่าคนไทยทำของที่มีคุณภาพที่ดี ดีสุดในตลาดตอนนี้ก็น่าจะเป็นบางจาก เก้าสิบเจ็ด
ผมคำนึงถึงประสิทธิภาพที่ดีที่สุดสำหรับเครื่องยนต์มากกว่าที่ผมเลือกใช้ครับ
ก็คือเติมอยู่อย่างเดียวเลยครับไม่เติมน้ำมันอื่นเลยครับให้เต็มสิบเลยครับ
นุ่มแรงคลีน
น้ำมันของความแรงยุคใหม่
ต้องลองถึงจะรู้ครับ